ครับถัดมานะครับเป็น เทคนิคการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับให้เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับในช่วงแรกที่ผู้ป่วยยังอ่อนแรงอยู่นะครับในที่นี้เนี่ยจะแนะนำ2เทคนิคนะครับของ การกระตุ้นนะครับกล้ามเนื้อบนแขนนะครับท่าแรกนะครับก็เราจะทำการกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณใต้ท้องแขนนะครับ บริเวณนี้นะครับหลักวิธีการก็คือเราจะใช้นะครับมือนึงเนี่ย จับที่ข้อมือนะครับเนาะของคนไข้มือหนึ่งจะทำการกระตุ้นโดยการวิธีการ ตบหรือเคาะเบาๆบนกล้ามเนื้อนะครับใต้ท้องแขนนะครับ ส่วนอีกมือหนึ่งก็ทำการเคลื่อนไหวนะครับในท่าเหยียดข้อศอกนะครับจนสุดช่วงการเคลื่อนไหวพร้อมกันนะครับเนาะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทำการเคาะบนกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ ทำการเหยียดข้อศอกนะครับจนสุดช่วงการเคลื่อนไหวนะครับ ในท่าถัดไปนะครับจะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ทำการกระดกข้อมือขึ้นนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับจับประคองที่ตรงข้อมือผู้ป่วยนะครับกล้ามเนื้อที่ทำการกระดกข้อมือขึ้นเนี่ยจะเกาะอยู่บริเวณ ข้อศอกทางด้านนอกนะครับลงมาทาง แขนท่อนล่างนะครับจะเป็นบริเวณนี้นะครับ แถวนี้นะครับเราจะทำการเคาะเบาๆบนกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ ก็เหมือนกันครับเคาะลงบนกล้ามเนื้อพร้อมกับทำการเคลื่อนไหวในการกระดกข้อมือขึ้นพร้อมกันนะครับ ทำจนสุดช่วงการเคลื่อนไหวเช่นกันนะครับ ลำดับถัดไปนะครับเป็นการกระตุ้นนะครับเพื่อให้เกิด ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในผู้ป่วยที่ยังอ่อนแรงอยู่นะครับ ในเทคนิคนี้เนี่ยเป็นการ ใช้แรงนะครับกดไป ตามแนวข้อของผู้ป่วยนะครับเพื่อกระตุ้นตัวรับความรู้สึกบริเวณข้อนะครับเพื่อให้เกิดการ หดตัวหรือว่าเพิ่มความแรงของกล้ามเนื้อรอบๆข้อนะครับในที่นี้เราจะทำกล้าม ข้อต่อนะครับของขานะครับก็คือข้อสะโพกข้อเข่านะครับวิธีการก็คือชันเข่าผู้ป่วยขึ้นนะครับสองข้างนะครับ ผู้ให้การรักษาจะอยู่บนเตียงลักษณะนี้ครับจับนะครับประคองข้อเข่านะครับทั้งสองข้างนะครับ วิธีการก็คือใช้แรงเรานะครับเนาะ ออกแรงกดนะครับเพื่อให้เกิดแรง บริเวณข้อผู้ป่วยนะครับตามแนวกระดูกเนี่ยนะครับก็คือลงไปที่ตัวข้อสะโพกนะครับทั้งสองข้างนะครับลักษณะนี้นะครับ มือก็จับที่ข้อเข่าเนี่ยนะครับเนาะออกแรงกดไปที่ข้อนะครับ ในการทำนะครับก็เราจะให้แรงกดนะครับประมาณ 5 ครั้งนะครับเป็นจังหวะนะครับเนาะก็คือ 1 รอบนะครับทำซ้ำสัก 10 รอบนะครับ ก็ให้แรงนะครับก็ 1 2 3 4 5 คือนับเป็น 1 ครั้งนะครับเนาะ ก็ทำซ้ำสัก 10 ครั้งนะครับ
เราจะกระตุ้นกล้ามเนื้อกระตุ้นข้อต่อของข้างที่อ่อนแรง ตอนนี้อ่อนแรงข้างขวาเนาะ ก็จับแขนคนไข้ในท่าตรงนะคะ สบายๆ หันมือไปด้านหน้าเนาะ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งของเรา เราก็จะล็อกที่ข้อศอกข้างหนึ่งนะคะ กับหัวไหล่ข้างหนึ่ง แล้วกดใช้แรงผ่านลงไปนะคะ ผ่านข้อศอกไปถึงฝ่ามือ คนไข้รู้สึกไหมคะว่ามีแรงไปถึงฝ่ามือไหม
รู้สึกครับ
ผ่านข้อศอกลงไปไหมคะ
ผ่านครับ
งั้นให้ออกแรงทั้งสองข้าง ทั้งข้างปกติแล้วก็ข้างที่อ่อนแรงนะคะ ทำประมาณ 10 ครั้งนะคะ
ครับ
ทำเมื่อพร้อม
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย 2 3 ออกแรงประมาณนี้นะคะ เนาะ ตอนนี้เอาข้างดีคือข้างซ้าย เราจะลงหนักผ่านข้อศอกข้างขวานะคะ แต่เอี้ยวตัวมานิดนึง แล้วก็เอามือเอื้อมมานะคะ ประมาณ 10 ครั้งเหมือนกัน ลงน้ำหนักผ่านข้อศอกสบายๆ ไปด้านซ้ายด้านข้างปกติค่ะ ผ่านข้อศอกขวาลงมา นี่ค่ะ ผ่านข้อศอกขวาลงมาเลยค่ะ รู้สึกถึงฝ่ามือนะคะ
รู้สึกครับ
เยี่ยมค่ะ โอเคค่ะ ดีมากค่ะ การเตรียมกล้ามเนื้อของมือและข้อมือนะคะ สำหรับคนไข้เนาะ ในระยะอ่อนแรง ขออ่อนแรงข้างขวานะคะ ก็จะทำการเคลื่อนไหวนิ้วมือและข้อมือให้คนไข้นะคะ ระวางฝ่ามือเราทาบไปกับมือคนไข้เลยนะคะ จะได้ไม่งงเนาะ ก็ทำนะคะ กำมือให้คนไข้พร้อมกระดกข้อมือขึ้นนะคะ แล้วก็กางออก ขยับให้สุดช่วงการเคลื่อนไหวนะคะ ประมาณ 10-20 ครั้ง คนไข้ลองกำมือตามเบาๆนะคะ ออกแรงตามเบาๆก่อนนะคะ ก็สำหรับนิ้วโป้งนะคะ ค่อนข้างสำคัญนะคะ เคลื่อนไหวให้สุดช่วงการเคลื่อนไหว ไปหาโคนนิ้วก้อยแล้วก็เหยียดกางออกนะคะ ประมาณ 10 ครั้งเหมือนกัน หมุนคนไข้ลองเคลื่อนไหวตามเบาๆ หรือจับความรู้สึกดูซิว่ารู้สึกไหมว่ามีการเคลื่อนไหวของนิ้วโป้งอยู่ รู้สึกไหมคะ
รู้สึกครับ
ดีมาก เตรียมกล้ามเนื้อสำหรับการเหยียดและกางนิ้วมือนะคะ คนไข้มักจะมี อาจจะเกิดอาการเกร็งขึ้นได้นะคะ คนไข้ก่อน ฝ่ามือของเราทาบลงไปที่ร่องนิ้วนะคะ ร่องเลย แล้วก็ใช้แรงพอประมาณนะคะ ลูบขึ้นลงแบบนี้ค่ะ คนไข้ผ่อนมือสบายๆเลยค่ะ ค่ะ